เออจ้ะ มาขอเห็ดปวกจิกเลยไปพี่พี่ สาวไทยฮะ สางนอนอยู่รถ โอ้ยกำลังงามเลยจ้ะ คนสวย
ทำไมพ่อเห็ดถ้าเราแล้วพ่อสองอันอันอยู่หันนั่น
แต่ว่าห้อยเขาเก็บมานี่ห้อยเขาครับ
อืม แมน
นั่นอยู่หันก็เก็บซ้ำนี่ละนี่ซ้ำซ้ำคนอันนี้อยู่หัน
แถวนี้เพิ่นมีเห็ดปวก
เห็นหรือเปล่า
ฮะ
เห็นหรือเปล่า
ผมกำลังทำทายถ้ำอยู่
เอ้ย
หลายเติบบ่หลายดอกอยู่บ่
งามมาก
เอ้ยครับพี่บ่หลายดอกไง
จุ่มบ่
อืม
ในหันก็ขุดเก็บจุ่มสิ
โอ้ยได้จริงสีเบิดบุญเด้จ้ะ
บ่หลายดอกไง
เรื่อยๆเลยจ้ะมื้อนี้ กำลังขึ้นจ้ะกำลังขึ้น
โอ้ยมันยากแฮะ
โอ้ย ค่อยๆเลยจ้ะพี่ โอ้ย ไข่ดอก ขา สุดยอดเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีกันย่ำเช้าๆจ้าพี่น้องมาพอกันตอนสะแจงกันเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบสามกันยายนหกเจ็ดมื้อนี้สะเฟิงพาพี่พาน้องมาตามเห็ด อยู่ไม้เก่าไม้เดิมจากอำเภอเขืองในนะจ้ะอบตสางทองไปรุนไปชมกันว่าสิได้สิมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกมันเห็ดเขาไข่จ้า อืม เห็ดละโงกขาวจ้ะ
เดี๋ยวขอเป็นหมู่เด้เนาะ
จ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พา มันยังบ่คืนอีกแล้วเด้อครับผม เบิ่งกระตาเบิ่งซะฝน
นี่ถ้าคนเก็บแบบบริไทยก็มีจ้ะ
พามาเลาะ แม่นครับพาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮามาเลาะเบิ่งเห็ดยามมื้อคืนนี่แหล้วครับเพราะว่าช่วงเช้าเฮาก็มีภารกิจมีงานเนาะซะฝนเนาะ
จ้า
ครับผมพอได้ส่งข่าวพี่น้องเขาเนาะ ครับมาไม้เก่าไม้เดิมเด้อครับผม
ผึ่งเขาจ้ะ อ้าวที่เขียวงามแท้ อุ้ยเห็ดผึ่งเขาจ้ะเอา
คือมืออ่อนแท้เนาะบาด
เห็ดเขาไข่จ้า เห็ดเขาไข่ ไข่เขียว
อืม สะฝน
เห็ดผึ่งเขาจ้ะ
ครับ พร้อมอลังการเฮ็ดทานบ่มื้อนี้สะฝน
ว้าว ขาข้างนอกออกขาข้างนอกมันนี้เนาะ
แม่นครับ ก็สิเป็นเห็ดรวมๆเด้อครับผม เห็ดปวกก็ตามรุ่นตามเบิ่งนำกันว่าเฮาสิพ้อบ่เนาะ
จ้ะ
หลังจากที่พ้อเมื่อวานก็บ่คักปานใดครับผม แล้วก็มาตามหาช่วงเช้าอีก ก็บ่ปานใดเนาะสะฝนเนาะ
นี่จ้ะ
ขอมาตามอีกมื้อหนึงเด้อครับผม นี่ครับ พามาเบิ่งเห็ดถ่านเป็นหมู่เป็นจุ่มเลย มาเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เก็บเห็ดนำสาวฝนมื้อนี้
คักเลย
บ่ว่าสิอยู่หม้องใดซุหม้องซุบ่อนครับ มาตามลุ้นตามเบิ่งนำสาวฝนมื้อนี้โอ้ยปาดขาลิงเลย <laughs> ฝุ่งโด่งๆเลยบัดนี้
ขาดให้พี่พี่
ไปอยู่ไสอีกบัดนี้ เอ้อ คือเป็นตุ่มหมูตุ่มมีบอยู่บัดนี้
เฮ็ดให้ยังไง
นี่ครับ
กำลังจะดอกซ้ำพอดีจ้ะ
เปิด เปิดขึ้นงามๆเลยเด้อเปิดเป็นใบใหม่ออกให้เบิ่งชัดๆเลย นี่ครับ หลังจากที่ห่างหายไป
สี่หมื่นเนาะ
<laughs> ครับผมกำลังเดี๋ยวพอพี่น้องเข้าหมู่บ้านนี่เนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
ครับผม ติดงานติดภารกิจสฝน เอาให้แน่ นี่ครับ ติดฐานงามครับ
ดอกคักเนาะ
เป็นถุงเป็นออกเป็นหมู่เป็นหยังทั้งนานนี่ไม่ยังสฝน
โอ้ยฝุ่น มีแต่เห็ด
พูดพูดไหมพูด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 
โอ้ยมาพี่พี่บ้าง
โอ้ ยสฝนเอาเบิ้งบัน หูเรื่องแล้วบ่หมู่นี่
เต็มตา
<laughs> นี่ครับ มื้อนี้ก็เดินทางหลายคนเด้อครับมากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้าบ่าวน้าสาว เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดทางบ้านเฮาก็บ่ค่อยอันนี้เนาะทุกคนเนาะ
หายากจ้ะ
หายากแล้วครับ
เอาสอง
หากินไกลแน่ครับผม
โอ้
บ้านนี่คือจังได
ที่ขับกัน
หือเปิดด้วยไม้ขึ้นให้เบิ่งงามๆก่อนเด้อ
เดี๋ยววิ่งขึ้น
อ่าสั่นล่ะลุยเลยบัดนี้ ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามารับชมช่องชีวิตเฮ็ดเนาะสาวฝนเนาะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณไปสมองสุบอนครับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับสร้างกุ้งเด้อครับผม มีอีกบ่
ข้างหลังจ้ะ
ข้างหลังคอยอีกบ่เดี๋ยวนี้
มันจะเห็นอยู่เนาะ
ใช่ล่ะ
เห็นบ่
เห็นบ่เว้ย นี่ครับ เบิ่งเฮ็ดทานมา อีกใช่ไหม เป็นได้บาดนี้ เก็บเฮ็ดทานหมู่นี่ก็บ่โดนเด้อครับเบิ่งสาวฝน นี่ครับ
เต็มตาแล้วจ้ะ
<laughs> ครึ่งตาแล้วค่อนข้างสิเต็มแล้วล่ะโอ้ยทางหน้าแฮงคักเนาะ ไปตามเบิ่งตามลุ้นนำกันอีกครับ ผม สองดอกงามๆเลยนะสาวฝนเนาะทางหน้าเป็นเฮ็ดหยังสาวฝน
จ้า เขาไข่จ้ะ
ไป เดินทางไปเลยครับผม พาเบิ่งไปเลยครับ
เอ้าโมเมนต์ ใช่ก็
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ตาลาย อืมเหลืองจ้ะ
ครับ เห็ดไข่กำลังเกิดเลยเนาะ
จ้ะ โอ้ย มึงตัวนี้แห้งคักไป
ตัวใดล่ะครับฝน
จะเป็นที่ไหน
<laughs>
โอ้ย
เต็มตาเลยแนวนี้เนาะ
จ้ะ โอ้ย เห็ดกอจ้ะ ไข่เขียว เนี่ย
อุ้ยเห็ดหวานเพิ่นเกิดเป็นแท้เนาะ <laughs> อุ้ยเอามาหมดเลยซะฝนดอก
งามแห้งเลยจ้ะ
ขาโอ้ยสวยเลย
อืม
เดี๋ยวสำนีจักตาหนึ่งก็ สุดยอดอยู่เด้เนาะสะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดละโงกยามนี้เนาะ
จ้ะ
หายากแล้วเนาะ
แม่น
จะจะได้สะฝน
โอ้ย
อุ้ยนี่คือจะได้ขาอุ้ย
ขาโอ้
เอาอีกได้หน่อยๆนะ
โอ้ไหวซะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวอีน่าละงงเนาะ
แม่นแล้วครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ห่างแน่เนาะละโงกเนาะ
จ้า ไข่ดอก ขา สุดยอดเลยจ้ะ นี่ซ้าย เกือบบ่เห็นจ้ะ โอ้ยเอาอีกแล้วจ้ะ ขาเป็นขาเลย อืมพี่น้องเห็นบ่จ้ะ ยังอยู่ได้สัก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้ นี่สอง อืม อุ้ยขา
โอ้ยบ่ทันแจ้งอยู่เด้อครับผม
เต็มตัวอีกแล้วจ้ะ
เบิ่งครับยอดได้ยอดมัน
เต็มตาแล้วจ้า
เต็มตาเลยครับผมอ่ะ ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับว่าสิโศกมานส่ำใดมื้อนี้ แต่ว่าก็เก็บใช้เวลาบ่โดนนะซะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ครับเต็มตาเลย
เขาจ้ะ อืมขาไข่
ไผคูหรือบ่นะ เออ
แม่นจ้ะ
ขาขึ้นใหญ่ทีนี้
โอ้ย
เอาสะฝน เก็บเห็ดในบรรยากาศฝนตก <laughs> เป็นจังได๋สะฝนเปียกเบิดแล้วบ่เจ้า
เปียกหมดจ้ะ
ฝนครับ บางงาใหม่นี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผมอีกดอกหนึงซะฝน
เดี๋ยวฉันจะนั่งห้องไปดิ
ทุลักทุเลเนี่ยครับผมฝนก็ตกเบิดคืนครับตกตั้งแต่การเดินทางมาพุ่นเนาะฝนเนาะ
อยู่บ้านยังตกแห้งจ้ะ
ครับกุ๊กใหม่ก็ฮักทับทางนะครับการไปการมาก็มันระวังกันแน่เด้อครับผม ดู <laughs> เป็นจะได้ฝน
เรื่องเรื่องปานนี้
เอาเบิ่งพิสูจน์บ่พิสูจน์บ่
สุดยอดแห่งจ้ะ
การันตีได้อยู่เด้อครับว่าเฮ็ด
อืม
สิออกเรื่อยๆอยู่เนาะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับผมสำหรับปลายนี่ มาเป็นหมู่ที่สองครับเบิ่งลูกหลานจะให้เบิ่ง อีเพิ่นพี่ น้อยๆเต็มอยู่เนาะฝนเนาะ
จ้ะ
ครับสิได้เก็บอีกอยู่ สองสามมื้ออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นไดสฝน
อืม
เปียกเบิดแล้วบ่เจ้า
งามแฮง เดี๋ยวก็จ้ะ
<laughs> เหยียบเป็นหยังล่ะนั่นโอ้ย
โอ้
นับอีกเนี่ย
โอ้ย โอ้ย เป็นงามจ้ะสอนน้ำซาฝนมาจ้า โอ้ย งามเลยจ้ะ พี่อีกสักดอกนึง ตัวนี้เป็นกระตาที่สองสาฝนจ้ะ นี่ค่ะกำลังเริ่มมาใหม่ นี่เป็นเห็ดนาแลเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ยดอกงามนี่จ้ะ จะรุ่นแบบพอดี บรรยากาศไป ตอนแจ้งแล้วจ้ะ ว่าสร้างมันก็นอนแล้วจ้ะมันต้องขับรถกลับเดินทางไกล สาวเพิ่นก็สิได้ถ่ายผู้เดียวเด้อจ้ะ เอามาดูน้ำชมกันว่าตอนแจ้งออกมานี่สาวฝนสิพอเฮ็ดบ่ ว่าเป็นปลาใหญ่แห้งจ้ะพี่น้องฝนก็ยังรินคือเก่า ตกคักตกแน่อีหลีจ้ะ ตกตั้งแต่มาก็บ่ทันได้เศร้าอยู่เด้อจ้ะดุนน้ำกันจ้า เออจ้ะ ขอเห็ดบวกจิกเลยไปพี่พี่ สาวไทยฮะ สาวนอนอยู่รถ โอ้ยกำลังงามเลยจ้ะ
คนสวยทำไมพ่อเห็ดถ้าเราแล้วพ่อสองอันอันอยู่หันนั่น โจ้
ฮะ
ของแม่เดือนนั้นสอง
ไหนเลย
นั่นดิเอามาจีมา
ไหนเลยมี
นั่นละเออนั่น
อย่าฟ้าวห่วย
โอ้
สิเอาให้สิเอาตัวนี้หรือสิเอาตัวนั้น
ไห้
นั่น เห็นอยู่บ่
สวยแฮงจ้ะสวยสวย
บ่บ่ ไห้
โอ้ยโอ้ยหักโอ้ย โอ้ยหักโอ้ย
นี่ดอกเลี้ยง
ยังงงกันเนาะสองคนนั้น
บ่จะเอาดอกบานดอกจุ่มเลย
โอ้ยหักโอ้ย
นี่ดอกนู้นนี่ด้วย
เอาเลยปะให้ให้ป้าเก็บให้เราจะเอาตัวคนก่อน
โอ้ยดอกงามเด้อ
แบ่งกัน เห็นเรื่อยๆเลยโอ้ยงามงามงาม
โอ้ย สวยสวยสวย
ว่าน่ะเอาเลยนะจุ่มน้ำเจ้านะ
โอเคเอาตัวนี้ก่อน
ไอ้จ้ำ
เอา
เด้อ
เห็นอยู่ดอกไอ้จ้ำ
เอ้ยว่าเอาคือเก็บเก็บขึ้นทึ่ง เออ
อ่า
พี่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 
ตัวนี้เด้อนี่เด้อ
บ่ขึ้น
จุ่ม
ว้ายบ่ขึ้น
จุ่ม
มันค่าหักใหม่นะมันแทงไปได้อ่ะ นี่นะ
เอ้ ยอ่าอ่า จิ้มจิ้มจิ้ม
มีกระดอกนึงทั้งจูมจูม
เอาเอาเลย
เอ็น ยางหายางหานี่เด้อเห็ดปวก้เด้อเด้
โอ มันมามันมัน
อ นี่จ้า
อืมเหลืองจ้ะ อ่าขออนุญาตเด้อจ้ะสักคนเก็บเดียว โอ้ย เห็ดไข่เขียว อ้าวน้องมาพอแล้วจ้ะน้องมาพอแล้ว อ่ะมาพี่ก็ โอ้ยส่วนค่ะ มามามา อืมอ๋ออ๋ออืม พี่น้องเห็นน้ำบัว เห็นปะ อ่าเหลี่ยมแกงหวานๆแซ่บ
กระบาดด้วย โอ้ยของหัก เอา แถวนี้เพิ่นมีเห็ดปวก
เห็นหรือเปล่า
ฮะ
เห็นหรือเปล่า
เพิ่นกำลังทำทายถ้ำอยู่
โอ้ย
หลายเติบบ่หลายดอกอยู่บ่
งามงาม
เอ้ยครับพี่บ่หลายดอกไง
จุ่มบ่
อืม
ในหันคือขุดเก็บจุ่มสิ
โอ้ยได้จังสีเบิดเบิ่งเด้อจ้ะ
บ่หลายดอกไง จุ่มเขาเก็บบ่เป็น เก็บไม่ได้เขาคนนี้ แต่เห็นห้อยเขาแท่งอยู่
อะไร โอ้ยพี่น้องเห็นนำบ่เนาะ กำลัง บัง
เบิ่งความหายากมันหายากเจ็บแต่มือใดนี่ นี่ดอกเห็ดปวกยังไง
มึง
อืม
ย่างวันนี้ นี่
นี่ นี่
โอ้ยกูหูได้กินดอก มันสิจังซั่น
พอเปิดไว้อยู่หันสองดอกเออ แต่ว่าห้อยเขาเก็บมานี่ห้อยเขาสับ
แมน
นั่นอยู่หันสิเก็บซ้ำนี่ละนี่ซ้ำซ้ำต้นอันนี้อยู่หัน
พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง
นี่ห้อยเขาสับเอาดอกหนึ่งไง
เฮ็ดปวกเด้อจ้ะนี่
นี่ มันออกมาทางนี้บ่ ย่านนี้เด้อ
โอ้ยเรื่อยๆเลยจ้ะมื้อนี้ กำลังขึ้นจ้ะกำลังขึ้น
โอ้ยมันยากแฮะ
โอ้ย ค่อยๆด้วยจ้ะพี่ ดอกแบบใหญ่ เฮ้ยพี่พี่
เออ ให้จ้างคือปลาเห็ดไว้ให้จ้าง ให้จ้างเก็บจะได้คือปลาเห็ดไว้วะ เออ
เดี๋ยวน่ะสิเก็บมวนติ
มาหม้องนี้ก็หอมแท้ หึ บ่อีบ่แม่นเห็ดดอกกันเด้อ
ดินปวกมันหอมตินะ
เออ
อุ้ยผึ่งเขาจ้ะ งามงาม ผึ่งจ้ะ อุ้ยไข่ละโงกจ้ะ อุ้ยละโงกเหลืองสวยๆ
เอาครับหลังจากที่ลุยกันมาทั้งคืนครับจนแจ้งโคโลครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิได้ไก่เดินทางมา ตอนสุดท้ายถ่ายคลิปแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาน้าบ่าวน้าสาวกำลังคัดแยกเห็ดครับเพราะว่าเห็ดก็ เปียกฝนเบิดคืนเนาะสฝนเนาะ ก็เลือกดอกงามดอกจูมเพิ่นครับเดี๋ยวทารุ่นทาเบิ่งนำกันครับ
นี่นี่ครับ
สุดท้ายสิเป็นจังไดยอดได้ยอดมานแต่ละคน ผลงานของมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะพี่ครับ ของแท้ครับสายเห็ดปวกเฮา นี่ครับโอ้ยของพ่อใหญ่นี่คือคัก
ครับครับครับ
สุดยอดเด้ครับนี่สุดยอดเด้
แท้เนาะ อืมนี่ครับ โอ้อีกผู้หนึ่งครับ
เก็บอีกอยู่สองสามมืออยู่กำลังพ้น
โอ้ย
แม่ใหญ่อยู่เทิงรถก็มีครับผม
กำเฮงนี่
พี่ครับ
ว่าแม่นเนาะ
บรรยากาศไม้ป่าเฮา รถก็ผ่านมาเรื่อยๆครับ ผ่านมาเรื่อยๆแล้วก็ มีพี่น้องเฮามาจอดเรื่อยๆเด้อครับผมสำหรับ ไม้ที่ผมมาเก็บกับสาวฝนมื้อนี้ก็ค่อนข้างอบอุ่นอยู่ครับ พี่น้องเฮาย่างไปย่างมาก็ พูดคุยกันก็ พอได้เว้าได้หัวกันอยู่ครับพี่ เฮ็ดก็พอได้ออกได้เก็บอยู่เด้อครับผมสำหรับผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลเรือนเคียงผู้ใดอยากกินแกงเห็ดครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ ครับ
จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะไม้เก่าไม้เดิมของเฮาจ้ะมาเบิ่งความอลังการนำกันจ้ะพี่น้องว่ามีเฮ็ดอีหยังเกิดใหม่จ้ะ เฮ้ยบานสุดยอดเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ เบิ่งจ้ะเบิ่งจ้ะ ดักๆคือตอนนี้พี่น้องเห็นเฮ็ดอีหยังเกิดใหม่จ้ะพี่น้องนี่สาวฝนให้เบิ่งเฮ็ดปวกจิกเหลือมเลยเด้อจ้ะนี่ผู้ใดหูไม้ก็ลองมาเบิ่งเด้อจ้ะ ขนาดสาวฝนบ่หูมองหูไม้เดินหมัวๆได้จ้ะนี่ ได้กันทุกคนเด้อจ้ะ เฮ้ยเห็ดรวมๆก็ออกหลายเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกเห็ด อู้เห็ดรวมจ้ะมื้อนี้มันสุดยอดมันอลังการจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกุ้งสีใดความอมานความอลังการให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า